ย้อนกลับไปคืนส่งท้ายปีเก่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต้อนรับปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ราว หนึ่งพัน คน จากจำนวนจำกัดที่สถานที่รับได้คือ ห้าร้อย คน กำลังสนุกสนานกันอยู่ มีการจุดไฟเย็นภายในตัวผับและบนเวที นักร้องวงเบิร์นก็จุดพลุกระดาษฉลองปีใหม่ บางส่วนไปติดตรงสปอตไลท์รวมทั้งมี special effect ที่เป็นพลุไฟหน้าเวที เข้ากับชื่อวงเบิร์น ที่แสดงอยู่บนเวทีที่ห่างจากฝ้าเพดานเพียง ห้า เมตร ตอนนั้นมีประกายไฟบางส่วนติดบนเพดานและลุกไหม้ คนเข้าใจว่าเป็นเอฟเฟกต์ก็เลยยังไม่หนี แต่ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว จนไฟดับทำให้คนพยายามจะหนีออกทางประตูด้านหน้า ที่มีขนาดเพียง สองเมตรสามสิบ เพราะไม่รู้ทางออกอื่น แต่ก็มีบางส่วนที่จะออกตรงทางหนีไฟ แต่กลับพบว่าประตูถูกปิดล็อกไว้ เพราะกลัวคนแอบเข้ามา ความวุ่นวายคนหลายร้อยคนพยายามหนีตายออกจากประตูขนาดเล็ก ทำให้บางส่วนถูกเหยียบล้ม ประกอบกับไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากภายในประกอบด้วยโฟมเพื่อป้องกันเสียงดัง แต่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีทำให้ภายในมีกลุ่มควันหนาทึบ ต้นเหตุของเพลิงไหม้เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากการยิงพลุกระดาษไปติดสปอตไลท์จนเกิดประกายไฟ แต่เมื่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง พบหลักฐานสำคัญ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของซานติก้าผับ ที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุบนเวที ที่เกิดจาก special effect ที่ถูกจุดขึ้น ศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกนายวิสุขเสร็จสวัสดิ์หรือเสี่ยขาว ผู้บริหารซานติก้าผับ สาม ปี จากการกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ก่อนจะรวมถึงนายบุญชูเหล่าศรีนาถ กกบริษัทโฟกัสไลติ้งจำกัด ติดตั้งเอฟเฟกต์พร้อมให้บริษัทติดตั้งเอฟเฟกต์ชดใช้เงินญาติคนตาย ผู้บาดเจ็บกว่า ห้า ล้าน ซานติก้าผับเป็นอาคารเดี่ยวพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร มี สอง ชั้นบวกชั้นใต้ดิน มีประตูทางออกหลัก สอง ประตู แต่คืนเกิดเหตุใช้ประตูหน้าเพียงประตูเดียว ประตูหนีไฟถูกปิด ไม่ได้ติดแบบแปลนแผนผังของอาคาร ป้ายบอกทางหนีไฟหรือไฟฉุกเฉินให้เพียงพอ ตามพรบควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เหตุเพลิงไหม้ Mountain B สถานบันเทิงที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี คราชีวิตนักท่องเที่ยว ยี่สิบหก ราย บาดเจ็บราว ห้าสิบ ราย เป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความหดหู่และโศกเศร้า โดยเฉพาะญาติผู้สูญเสีย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืนกว่า ของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ได้เกิดประกายไฟบนฝ้าเพดาน จากนั้นไม่เกิน ห้า นาที เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากตัวหลังคามีการบุโฟมรมดูดซับเสียงที่เป็นวัตถุติดไฟได้ง่าย ระหว่างนั้น นักร้องในร้านก็ตะโกนว่ามีไฟไหม้ ทำให้นักท่องเที่ยวตกใจวิ่งกรูไปยังประตูทางออก เบียดเสียดเหยียบกันล้ม บางคนถูกไฟคลอก หลังเกิดเหตุ ตำรวจสภ.พลูตาหลวง พร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างๆ และรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน เข้าควบคุมสถานการณ์ ซึ่งการควบคุมเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากภายในผับมีวัสดุติดไฟได้ง่าย กว่าจะคุมเพลิงได้ต้องใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง เมื่อเพลิงสงบ เจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ภายในผับ และเป็นที่น่าสลดหดหู่ใจ เมื่อพบผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกถึง สิบสาม ราย เป็นผู้ชาย เก้า ราย และผู้หญิงอีก สี่ ราย บาดเจ็บอีกหลายราย บางรายถูกไฟคลอกตามร่างกาย บางคนก็สำลักควัน รวมทั้งหลายคนหกล้มระหว่างวิ่งเบียดเสียดหนีกันออกมาทางประตูด้านหน้าผับ หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่า เธอและเพื่อนๆจองโต๊ะอยู่เกือบหลังร้าน จึงมองเห็นภาพต่างๆได้ชัด ภาพแรกที่เห็นคือ ต้นเพลิงมาจากด้านหน้าเวที มีประกายไฟออกมาด้านบนโครงใกล้หลังคา คาดว่าน่าจะเป็นส่วนลำโพง จากนั้นเพลิงก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว มีคนตะโกนว่าไฟไหม้ จึงรีบพากันวิ่งหนีออกมาพร้อมกับนักเที่ยวคนอื่นๆและกาดที่ดูแลร้าน หลายคนถูกไฟคลอก ทำให้เธอขวัญเสียมาก ภายหลังมีการตรวจสอบพบว่า อาคารถูกดัดแปลงต่อเติมให้กลายเป็นอาคารปิดโดยผิดกฎหมาย และผังอาคารประกอบด้วยทางเข้าออกรวมเพียง สาม ทาง คือทางเข้าออกหน้าร้านของลูกค้า ทางข้าง และทางหลังร้านสำหรับพนักงาน ประตูทั้งสองสำหรับพนักงานนั้นใช้งานไม่ได้ขณะเกิดเหตุ เพราะถูกใส่กุญแจ และมีตู้กีดขวางไว้ อีกทั้งยังมีรายงานว่าสถานบันเทิงเคยถูกร้องเรียนกรณีเสียงดัง และเปิดเกินเวลากำหนดตามกฎหมายมาก่อน เหตุการณ์นี้ส่งผลให้กรมการปกครอง ออกคำสั่งให้ว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อน นายอำเภอสัตหีบ พ้นจากตำแหน่งทันที โดยให้ช่วยราชการที่วิทยาลัยการปกครอง โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมกันอย่างกว้างขวาง ถึงความหละหลวมในการควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยของสถานบันเทิง โดยมีการเปรียบเทียบเหตุเพลิงไหม้ซานติก้าผับเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ในเขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร ทำให้มีผู้เสียชีวิต หกสิบเอ็ด ราย และบาดเจ็บมากกว่า สองร้อย คน พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาล และหน่วยงานรัฐ หามาตรการคุมเข้มเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก